มาตรา 31 ถ้าเหตุที่ทำให้เป็นคนไร้ความสามารถได้สิ้นสุดไปแล้ว และเมื่อบุคคลผู้นั้นเองหรือบุคคลใดๆ ดังกล่าวมาในมาตรา 28 ร้องขอต่อศาลให้ศาลสั่งเพิกถอนคำสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถนั้น คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา 32 บุคคลใดมีกายพิการหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรือประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเป็นอาจิณ หรือติดสุรามึนเมา หรือมีเหตุอันใดทำนองเดียวกันนั้น จนไม่สามารถจะจัดทำงานโดยตนเองได้ หรือจัดกิจการไปในทางที่อาจเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว เมื่อบุคคลตามที่ระบุไว้ในมาตรา 28 ร้องขอต่อศาล ศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ บุคคลซึ่งศาลได้สั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถตามวรรคหนึ่ง ต้องจัดให้อยู่ในความพิทักษ์ การแต่งตั้งผู้พิทักษ์ให้เป็นไปตามบทบัญญัติบรรพห้าแห่งประมวลกฎหมายนี้ ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยสิ้นสุดของความเป็นผู้ปกครองในบรรพห้าแห่งประมวลกฎหมายนี้ มาใช้บังคับแก่สิ้นสุดของการเป็นผู้พิทักษ์โดยอนุโลม ตามคำสั่งศาลตามมาตรานี้ ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา